มาถึงบางอ้อ ฉันเลยเพิ่งมาเข้าใจ ถ้าจริงมันเป็นเช่นไร
โอ้เพลงบอกอายุมากเลยฮะ
ครับผมสมัยผมเนี่ยมันต้องจิ๊กโก๋หกหักแบบนี้แหละฮะมาแถวนี้ทีไรเนี่ยมันได้ feel นี้ตลอดเลยฮะวันนี้เรามาแถว จรัญนะฮะนี่ก็คือสถานีรถไฟฟ้าบางอ้อครับ ฝั่งตรงข้ามนี่ก็เป็นโรงพยาบาลยันฮีแล้วฮะมาแถวนี้ก็ต้องพามาเหมือนเดิมฮะจะพามาดูหนึ่งโครงการของศุภาลัยซึ่งแบบเจ๋งมากๆจากตรงนี้เนี่ยเราเดินไปประมาณสัก190 เมตรเท่านั้นครับ ตอนนี้ผมก็มาอยู่ที่ Sales Gallery ของศุภาลัยซิตี้รีสอร์ทจรัญ91 แล้วนะครับเข้ามาเป็นไงบ้างฮะอยากให้ดูบรรยากาศการตกแต่งนะฮะอันนี้เนี่ยถึงแม้เป็นเพียง sales gallery นะแต่ที่อยากให้ดูเลยด้านบนเนี่ยฮะบริเวณโคมเนี่ยมันมีความเป็นลักษณะเหมือนเป็น sculpture งานไม้นะฮะซึ่งลักษณะแบบนี้เนี่ยปกติแล้วเนี่ยเราจะเห็นเหมือนตามในรีสอร์ทหรือโรงแรมแบบต่างจังหวัดสวยๆเลยนะแล้วก็อย่างเก้าอี้เองตรงนี้เห็นไหมมันเป็นงานไม้แล้วก็มีงานหวายมาผสมด้วยนะฮะมันก็เป็นการสร้างบรรยากาศความรู้สึกให้มันคล้อยตามกันไปด้วยนะครับแล้วก็อย่างสโลแกนของโครงการนี้เนี่ยผมอยากจะเห็นคนคิดมากๆเลยชอบมากๆเลยฮะเขามีสโลแกนว่าที่ที่คุณจะทิ้งตัวได้ทุกวันกับจรัญที่คุ้นเคยฮะซึ่ง ถ้าเกิดว่าคุณเองเนี่ยคุ้นเคยกับจรัญอยู่แล้วคุณก็จะรู้ว่าความหมายมันเป็นยังไงนะฮะแต่ถ้าเกิดใครที่ไม่คุ้นเคยเนี่ยผมเองฮะในฐานะที่เกิดแล้วก็เติบโตมาในย่านแถวนี้นะฮะ ผมจะบอกให้ฮะว่าที่ศุภาลัยซิตี้รีสอร์ทจรัญ91เนี่ยแถวนี้เนี่ยมีอะไรดีบ้าง เดี๋ยวเราเริ่มมาจากของกินก่อนเลยนะฮะเรื่องปากท้องนี่เป็นเรื่องสำคัญ จากตรงนี้เนี่ยเราเดินออกไปนิดเดียวเนี่ยจะเจอกับตลาดนัดยันฮีแล้วนะฮะซึ่งของกินนี่แบบโอ้โหเพียบแล้วถ้าเกิดขับรถเลยไปอีกนิดนึงจะไปเจอกับ Meeting Mall ฮะซึ่งเป็น Community Mall ที่อยู่ใกล้ที่สุดเลยนะครับก็มีร้านอาหารมีอะไรให้เลือกเยอะแยะมากมายเช่นเดียวกันครับและถ้าเกิดใครที่ชอบไปเดินห้างนะฮะก็แล้วแต่เลยว่าอยากจะเดินทางแบบไหนนะฮะสมมติว่าถ้าเกิดว่าอยากจะนั่งรถไฟฟ้าจากตรงนี้เนี่ยนะฮะนั่งรถไฟฟ้าไปทางเส้นพระราม 7เนี่ยนะครับ2สถานีเท่านั้นฮะก็จะไปเจอกับเกตเวย์บางซื่อครับแต่ถ้าเกิดเราจะไปอีกเส้นหนึ่งนะฮะก็คือไปทางแยกบางพลัดเนี่ยก็จะไปเจอกับ Tesco Lotus ครับแต่ในฐานะที่ผมเนี่ยเป็นคนแถวนี้เนี่ยอยากจะแนะนำห้าง OG นะฮะที่อยู่คู่กับจรัญมาแต่ไหนแต่ไรเลยคุณต้องไปเซนปิ่นฮะก็คือเลยอีกไม่ไกลเท่านั้นนะฮะก็โอ้ร้านเอาของอาหารช้อปปิ้งมีของให้เลือกซื้อเต็มไปหมดเลยครับถือว่าครบครันเลยทีเดียวนะฮะแต่เอาจริงๆนะฮะผมบอกเลยว่าเรื่องอาหารการกินเนี่ยคุณไม่ต้องไปไหนไกลเลยครับเพราะว่าตรงนี้ฮะจุดที่เรานั่งอยู่ตรงนี้เนี่ยเมื่อโครงการสร้างเสร็จเรียบร้อยนะครับจะกลายเป็น 7-Eleven ครับ ทุกคนก็รู้อยู่แล้วนะฮะว่าการมีเซเว่นหน้าบ้านเนี่ยมันดีต่อใจแค่ไหนครับ เมื่อกี้เนี่ยเราเปิดรายการกันที่รถไฟฟ้านะฮะสถานีบางอ้อ ซึ่งจากสถานีมาถึงโครงการเนี่ย190 เมตรเองครับซึ่งถ้าเกิดเป็นคนสมัยก่อนเนี่ยนะฮะเขาก็จะพูดว่าตดยังไม่ทันหายเหม็นเนี่ยก็เดินถึงสถานีแล้วนะครับซึ่งถือว่าใกล้มากๆแล้วก็จากสถานีบางอ้อเนี่ยนะฮะถ้าเกิดเรานั่งไป3สถานีเราจะไปเจอกับสถานีบางซื่อครับซึ่งสถานีบางซื่อเนี่ยนะครับก็สามารถพาเราไปต่างจังหวัดได้เลยนะฮะลองคิดถึงแบบเมืองนอกเนี่ยมันจะมีสถานีเซ็นทรัลที่แบบมันแตกออกไปนอกเมืองได้เลยนะฮะก็ถือว่าสะดวกสบายมากๆเลยนะครับในส่วนของการเดินทางถ้าเกิดว่าใครขับรถเนี่ยนะครับก็สามารถไปได้หลายที่เลยนะฮะจากโครงการตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดขับออกจากซอยจรัญ91ไปเนี่ยเลี้ยวซ้ายจะไปทางพระราม7นะครับแต่ถ้าเกิดเลี้ยวขวาเนี่ยก็จะไปทางแยกบางพลัดนะครับซึ่งถ้าเราตรงไปเรื่อยๆเนี่ยก็สามารถจะไปจนถึงพรานนกไปเจอถนนพระเทพตัดใหม่เชื่อมไปพุทธมณฑลได้เชื่อมไปราชพฤกษ์ได้เลยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยไม่อยากติดไฟแดงเนี่ยนะฮะก็สามารถจะเลี้ยวไปทางพระราม7นะครับแล้วก็ขึ้นทางด่วนเข้าเมืองได้เลยครับก็ถือว่าจริงๆมันมีการเดินทางไปได้หลากหลายเลยนะฮะถ้าเกิดว่าเจ็บป่วยขึ้นมาสงสัยใช่ไหมฮะว่าทำยังไงไม่ต้องสงสัยเลยนะฮะเพราะตรงข้ามเนี่ยเป็นโรงพยาบาลยันฮีอยู่แล้วนะครับไม่ใช่แค่รักษาอาการเจ็บป่วยของคุณเท่านั้นถ้าเกิดวันไหนส่องกระจกแล้วแบบเบื่อหน้าตัวเองขึ้นมานี่เดินข้ามสะพานลอยไปทำหน้าใหม่ได้เลยนะฮะในส่วนของสถานศึกษาเนี่ยนะฮะก็จะมีสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือนะฮะซึ่งต้องบอกว่าก็อาจจะไม่ใช่ทางผมเท่าไหร่เพราะว่ามีแต่ผู้ชายเท่านั้นนะฮะ ไม่ใช่ครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะฮะสำหรับใครที่อยู่บริเวณนี้ครับทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องของทำเลที่ตั้งนะครับสำหรับข้อแรกของ MIND THE GAP ให้ผ่านเลยครับ ตอนนี้มาดูเรื่องภาพรวมของโครงการศุภาลัยซิตี้รีสอร์ทจรัญ91 กันบ้างนะฮะสมมุติว่าเรามาจากทางเข้าตรงนี้เลยเนี่ยนะครับขับรถเข้ามาเราจะเจอกับพื้นที่ส่วนด้านหน้าซึ่งก็คือตรงนี้ที่เราอยู่ในอนาคตนะครับพื้นที่ตรงนี้อย่างที่บอกไปว่าจะเป็น 7-Eleven นะครับแล้วก็จะมีพื้นที่สำหรับร้านค้าอีกนะครับบริเวณตรงนี้เนี่ยจะมีพื้นที่สำหรับร้านค้าทั้งหมด4ร้านด้วยกันนะครับแล้วก็ด้านหน้าเราจะเห็นว่ามีพื้นที่สวนด้วยคือขับรถเข้ามาเนี่ยก็เจอกับความร่มรื่นของพื้นที่สีเขียวก่อนเลยนะครับเข้ามาด้านในนะครับเราจะเห็นว่าที่ดินเนี่ยค่อนข้างลึกเลยนะฮะเนื้อที่ทั้งหมดอยู่ที่ประมาณ11ไร่นะครับแล้วก็ตัวอาคารเนี่ยจะเป็นคอนโด low rise สูง8ชั้นมีจำนวนทั้งหมด5อาคารนะครับยูนิตรวมทั้งหมดนี่คือ 1,036 ยูนิตนะครับแล้วก็รวมกับร้านค้าด้านหน้าอีก4ยูนิตนะทั้งหมดก็คือเป็น 1,040 ยูนิตเลย โครงการนี้นะครับเขาออกแบบโดยที่ให้ธรรมชาติเป็นหัวใจหลักนะครับภายใต้แนวคิดที่ว่า Green Concept Design ครับอยากจะให้คนที่เข้ามาอยู่อาศัยเนี่ยรู้สึกได้ Recharge Life ครับก็คือให้เรารู้สึกแบบ เป็นการชาร์จพลังกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะฮะรู้สึกสดชื่นรู้สึกถึงความผ่อนคลายความละมุนละไมจะเห็นว่าพื้นที่สีเขียวเยอะมากๆนะฮะต้นไม้เนี่ยมีอยู่โดยรอบเลยแล้วก็พื้นที่สวนเนี่ยนอกจากด้านหน้าที่ผมบอกไปจะมีตรงกลางอีกจุดหนึ่งนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยจะเป็นสวนกับสนามเด็กเล่นแล้วก็ด้านหลังเองก็ยังมีสวนอีกด้วยนะครับการวางอาคารเนี่ยนะครับก็จะประกอบไปด้วยอาคารที่เป็นอาคารตัว I กับตัว L นะครับแล้วก็ทำให้ภาพรวมของโครงการเนี่ยให้ความรู้สึกเหมือนเวลาที่เราไปอยู่รีสอร์ทเลยนะครับนี่คือภาพรวมของโครงการศุภาลัยซิตี้รีสอร์ทจรัญ91นะครับผ่านครับ มาดูกันต่อที่สิ่งอำนวยความสะดวกกันบ้างนะครับ ซึ่งต้องบอกเลยว่าไม่ธรรมดาจริงๆ อยากจะให้เห็นตรงนี้ฮะ นี่คือคลับเฮาส์ของโครงการนะครับ ซึ่งจะเห็นว่าตั้งอยู่ตรงกลางโดดเด่นเป็นสง่าเลย แล้วก็มีอาคารล้อมอยู่โดยรอบเลยนะครับคลับเฮาส์ตรงนี้เนี่ยนะฮะก็จะมี 2 ชั้น ซึ่งชั้น 1 ของคลับเฮาส์เนี่ยนะครับก็จะมีส่วนของที่จอดรถ แล้วก็จะมีมุมนี้เป็น co-living space นะครับพอขึ้นมาชั้น2เนี่ยนะครับก็จะเจอกับส่วนของฟิตเนสขนาดใหญ่เลยนะครับ แล้วก็จะมีสระว่ายน้ำซึ่งเป็น Infinity Edge Swimming Pool เลยนะครับ ซึ่งจุดนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่ามันให้ความรู้สึกเหมือนรีสอร์ทเลยนะฮะ แล้วก็เวลาเราว่ายน้ำอยู่หรือเวลาเราอยู่ในห้องเนี่ยก็สามารถจะมองมาเห็นส่วนของคลับเฮาส์ได้เลยนะครับ นอกจากนั้นนะฮะยังจะมีส่วนของ Library แล้วก็ Meeting Room อีกด้วยนะครับ ซึ่งจะอยู่บริเวณอาคาร 3 นะครับด้านนี้ ซึ่งก็จะเป็นจุดที่มองออกมาเนี่ยก็จะเห็นพื้นที่สีเขียวเลยด้วยครับ ก็สามารถจะมานั่งประชุมนั่งคุยงานตรงนี้ได้นะครับ ก็ได้บรรยากาศพักผ่อนมองเห็นพื้นที่สีเขียวไปด้วยนะครับ ในส่วนของความปลอดภัยฮะทั้งโครงการเนี่ยก็จะมีระบบรักษาความปลอดภัยด้วยกล้อง CCTV นะครับ แล้วก็มีรปภ.ตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะครับ ที่จอดรถเนี่ยนะครับก็จะอยู่ชั้น 1 ของทุกอาคารเลยนะครับถ้าเราเห็นชั้น1เนี่ยจะมีที่จอดรถอยู่ด้านใต้หมดเลยนะครับ แล้วก็จะคิดเป็น 50% ของจำนวนห้องพักทั้งหมด อันนี้ยังไม่รวมจอดซ้อนคันด้วยนะครับแม่เห็นแล้วต้องบอกว่าครบถ้วนน่าอยู่ แล้วมันก็ได้ feel รีสอร์ทมากๆเลยนะฮะสิ่งอำนวยความสะดวกผ่านเลยครับ มาถึงเรื่องยูนิตห้องพักกันแล้วนะครับ ซึ่งผมขอเริ่มจากพาทุกคนมาดูห้อง one bedroom ขนาด 27 ตารางเมตรนะฮะ ตามเข้ามาเลยครับ เปิดประตูเข้ามาเนี่ยนะครับ เราจะเจอกับพื้นที่ของครัวก่อนเลย ซึ่งตรงนี้เนี่ยเขาจะให้เป็นเคาน์เตอร์แบบนี้นะครับ อันนี้เนี่ยที่ทางโครงการให้ก็จะมีตัว sink สำหรับล้างจานตรงนี้ครับ แล้วก็บริเวณตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่ว่างที่เราวางตู้เย็นได้นะครับ ขยับเข้ามาเนี่ยนะฮะฝั่งทางด้านนี้เนี่ยจะเป็นห้องน้ำนะครับ ซึ่งห้องน้ำก็จะมีอ่างล้างหน้าให้มีโถสุขภัณฑ์ให้นะครับ แล้วก็จะมีเป็นส่วนของ shower นะครับ ซึ่งก็จะแยกส่วนเปียกส่วนแห้งให้แล้วนะครับ เดินต่อเข้ามาเนี่ยนะฮะตรงนี้จะเป็นส่วนของพื้นที่ living นะครับ พื้นที่ส่วนของ living เนี่ยนะฮะก็จะเชื่อมต่อกับส่วนของห้องนอนนะครับเขามีการออกแบบเป็นประตูบานเลื่อน 3 ตอนแบบนี้กั้นแบ่งสัดส่วนเหมือนกันนะฮะแต่ว่าจริงๆแล้วถ้าเกิดว่าเราเปิดออกเนี่ยก็จะทำให้พื้นที่โดยรวมของห้องเนี่ยมันดูโล่งขึ้นนะครับ เพราะว่ามันเชื่อมต่อ 2 ส่วนนี้เข้าด้วยกันเลย ฝั่งตรงข้ามตรงนี้ก็เป็นพื้นที่สำหรับวางทีวีได้นะครับ อันนี้เขาก็ทำเป็นลิ้นชักมาให้ดู แต่จริงๆก็แล้วแต่เราเลยนะฮะว่าเราจะปรับเปลี่ยนรูปแบบตรงนี้ยังไง จริงๆแล้วยังพอมีพื้นที่เหลือสำหรับการทำชั้นวางได้ทั้งฝั่งนี้แล้วก็ฝั่งนี้เลยนะครับ ก็มีการทำให้ดู ในห้องนี้เนี่ยเขาจะให้แอร์ทั้งหมด 2 ตัวเลยนะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะคุ้มค่ามากๆ แอร์ตัวแรกก็คือส่วนของ living ตรงนั้นนะฮะ แล้วก็อีกหนึ่งตัวก็คืออยู่ในห้องนอนนี่นะครับ ถ้าเกิดวันไหนที่เราทำงานมาเหนื่อยๆนะฮะ รู้สึกว่าแบบโอ้วันนี้ทำไมอากาศประเทศเรามันร้อนขนาดนี้ คุณสามารถที่จะถอดเสื้อผ้าแล้วก็ยืนอยู่ตรงนี้ได้เลยนะฮะ แล้วเปิดแอร์2ตัวอัดครับ คุณจะรู้สึกว่าแบบโอ้ยทำไมอากาศมันดีอย่างนี้ สามารถจะกระโดดทิ้งตัวได้เลยฮะ นี่คือสโลแกนของเราครับทิ้งตัวได้ทุกวันกับจรัญที่คุ้นเคยฮะ <laughs> แต่อันนี้นี่คือจริงๆผมก็พูดไปนะถ้าเกิดว่าเราอยู่จริงๆเนี่ยมันไม่ต้องเปิด2ตัวหรอกคือเปิดตัวเดียวก็พอเพราะว่าจริงๆกระจกที่เขาให้มาเนี่ยมันเป็นกระจกเขียวตัดแสงอยู่แล้วนะครับก็ทำให้ความร้อนเนี่ยมันไม่ได้เข้ามาภายในห้องเยอะเท่าไหร่นะครับเปิดแอร์ตัวเดียวก็พอแล้วล่ะฮะ โอเคทีนี้มาดูในส่วนของห้องนอนกันต่อนะครับห้องนอนเนี่ยฝั่งนี้เนี่ยเขาจะทำเป็น ราวแขวนเสื้อผ้านะฮะมันก็ไม่ถึงขั้นกับการเป็นตู้ปิดแต่ถามว่าทำเป็นตู้ปิดได้ไหมก็ได้อยู่นะครับแล้วก็มุมนี้เนี่ยเป็นโต๊ะเครื่องแป้ง แล้วก็ฝั่งนี้เองก็เขาทำเป็น bay window ให้นะฮะจริงๆแล้วก็ยังพอมีพื้นที่เหลือนะฮะ แล้วก็ตรงนี้เองก็จะเป็นส่วนของประตูบานเลื่อนที่เปิดออกไปยังระเบียงนั่นเองนะครับซึ่งเราก็สามารถที่จะเอาเครื่องซักผ้าเนี่ยมาวางตั้งด้านนอกได้นะครับอันนี้เขาก็วางให้เราดูเป็นตัวอย่างด้วยนะครับนี่ก็คือ one bedroom 27 ตารางเมตรนะครับเดี๋ยวจะพาไปดูอีก1 type ครับ ตอนนี้ก็พามาดูห้องตัวอย่างอีก1ยูนิตนะครับเป็น one bedroom เหมือนกันแต่ว่าขนาดเนี่ย35 ตารางเมตรนะครับเดี๋ยวมาดูว่าห้องนี้เนี่ยเราจะทิ้งตัวได้ทุกวันกับจรัญที่คุ้นเคยอีกไหมนะฮะห้องนี้ครับเข้ามาถึงเนี่ยจะเจอกับส่วน living ก่อนเลยนะฮะซึ่งที่อยากจะให้ดูคือเฮ้ย living ห้องนี้เนี่ยกว้างมากๆเลยนะฮะเราจะเห็นพื้นที่ตรงนี้นะนอกจากมันมีระยะระหว่างโซฟากับทีวีที่กว้างแล้วเนี่ยโซฟาที่เขามาวางตกแต่งให้ดูเนี่ยก็เป็นโซฟาใหญ่นะฮะที่ลึกแล้วก็กว้างด้วย อย่างพื้นที่ตรงนี้เนี่ยจริงๆอันนี้นั่งได้ประมาณ4คนเลยนะฮะ ผมคิดว่าถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ต้องการจะนั่งเยอะขนาดนั้นน่ะเราสามารถที่จะลดโซฟาให้ไซส์เล็กลงได้ โต๊ะกินข้าวตรงนี้เนี่ยนะฮะเราก็อาจจะบิดเปลี่ยนแกนมาตรงนี้ต่อกันเลยก็ได้นะฮะมันก็จะทำให้เราได้พื้นที่ว่างระหว่างตรงนี้เพิ่มขึ้นแล้วก็ส่วนของห้องน้ำเนี่ยก็จะวางไว้ด้านหน้าเลยเช่นเดียวกันนะฮะถ้าเกิดว่ามีแขกมา ก็สามารถจะใช้ห้องน้ำตรงนี้ได้นะครับ ห้องน้ำด้านในก็มีให้เหมือนเดิมฮะอ่างล้างหน้าโถสุขภัณฑ์ แล้วก็ส่วนของ shower นะครับแล้วก็มีเครื่องทำน้ำอุ่นให้ด้วยโดยจะมีการแยกส่วนเปียกส่วนแห้งไว้ให้แล้วนะครับเดินต่อเข้ามาเนี่ยนะครับตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่ของครัวนะครับซึ่งมีการแบ่งเป็นสัดเป็นส่วนอย่างดีเลยฮะ มีประตูบานเลื่อนกั้นแบบนี้นะครับ ก็ป้องกันกลิ่นเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ในส่วนของชุดเครื่องครัวตรงนี้ก็ให้มาเป็นแบบนี้เลยเหมือนเดิมเลยแล้วก็พื้นที่ครัวเองก็สามารถจะเชื่อมต่อออกไปยังส่วนของระเบียงได้ ซึ่งเขาก็มีพื้นที่สำหรับวางเครื่องซักผ้าให้ด้วยนะครับ ในส่วนครัวก็ถือว่า มีการออกแบบมาแบ่งเป็นสัดเป็นส่วนอย่างดีเลยนะฮะก็ป้องกันกลิ่นที่จะเข้าไปรบกวนด้านในแล้วก็กลิ่นสามารถจะระบายออกไปด้านนอกได้ด้วยนะฮะ จากห้องครัวนะครับพาทุกคนมาดูห้องนอนกันต่อนะฮะตอนแรกเนี่ยเราเห็นพื้นที่ส่วน living เนี่ยเราคิดว่ากว้างแล้วเข้ามาเจอห้องนอนนี่โหยิ่งเซอร์ไพรส์ครับ เขาก็ยังมีการจัดวางแปลนทำให้ห้องนอนเนี่ยมันดูกว้างขึ้นอีกด้วยนะฮะ ปกติแล้วเนี่ยห้องนอนเนี่ยที่เราเห็นเนี่ยนอกจากการวางเตียงไปแล้วเนี่ยพื้นที่โดยรอบเนี่ยผมว่ามันก็เหลือไม่เท่าไหร่แล้วแต่เนี่ย ยังมีพื้นที่สำหรับโต๊ะหัวเตียงได้นะครับแล้วมุมนี้เนี่ยเขายังออกแบบเป็นโต๊ะเครื่องแป้งแบบโอ้โหยังทำเป็นเคาน์เตอร์ตัว L ได้อีกนะฮะแล้วก็ยังคงมีพื้นที่เหลือด้านหน้าตรงนี้อีกด้วยนะครับซึ่งเป็นพื้นที่สำหรับวางตู้เสื้อผ้าได้นะครับอันนี้เขาก็ทำมาเป็นราวแขวนเป็นตู้เสื้อผ้าแบบเปิดโชว์นะฮะ แล้วก็บริเวณตรงนี้ก็มีการเจาะช่องเปิดนะครับก็จะเห็นว่าแสงธรรมชาติก็ส่องเข้ามาในห้องนอนได้อย่างเยอะทีเดียวเลยละครับสำหรับห้องนี้ก็มีแอร์ให้2ตัวเหมือนกันนะครับก็จะมีพื้นที่ด้านนอกตรงส่วนของ living นะครับแล้วก็จะมีในห้องนอนด้วยครับแล้วก็จะมีส่วนของ wallpaper นะฮะที่ทางโครงการก็จะให้ฟรีด้วยครับแปลนห้องนี้เห็นไหมฮะว่า35ตารางเมตรเท่านั้นแต่ว่าโอ้เขาวางแปลนมาได้อย่างดีเลยนะฮะแล้วก็ทำให้ space ภายในห้องนี้มันดูกว้างเลยต้องบอกเลยว่าที่เราพามาดู2ห้อง ให้ผ่านแน่นอนเลยนะฮะแล้วก็จริงๆยังมีห้องแบบอื่นๆอีกที่คุณสามารถมาเลือกได้ จริงๆผ่านอย่างเดียวนี่ไม่พอฮะเดี๋ยวผมขอทิ้งตัวโชว์อีกทีนึง มาถึงเรื่องของราคาและความคุ้มค่าซึ่งผมเชื่อว่าเป็นหนึ่งในข้อที่ทุกคนเนี่ยอยากรู้มากๆเลยนะครับสำหรับโครงการนี้ฮะศุภาลัยซิตี้รีสอร์ทจรัญ91เนี่ยเดี๋ยวผมทวนของแถมให้ก่อนแล้วกันนะฮะก็จะได้วอลเปเปอร์ฟรีนะครับได้แอร์ฟรีได้เฟอร์นิเจอร์ชุดครัวนะครับส่วนในห้องน้ำนะครับก็จะมีอ่างล้างหน้ามีโถสุขภัณฑ์แล้วก็เครื่องทำน้ำอุ่นให้ครับทั้งหมดนี้ลองทายดูแต่ผมคิดว่าทายเท่าไหร่ก็ทายไม่ถูกแล้วนะฮะเพราะว่า มันแค่ 1.49 ล้านบาทเท่านั้นฮะไม่เชื่อต้องมีคนคิดว่าโกหกแน่ๆถ้าไม่เชื่อนะฮะเข้าไปดูได้ที่เว็บไซต์เลยนะครับ ก็ต้องบอกเลยว่า ผมเห็นราคาแล้วผมก็แทบอยากจะไปถอนเงินในบัญชีออกมาจองเลยละฮะ
แสดงว่าเงินในบัญชีมีพอซื้อแหละพี่
<laughs> ไม่พอครับผม โอเคครับนี่คือข้อสุดท้ายนะครับในเรื่องของความคุ้มค่าก็ผ่านแน่นอนเลยนะครับ สุดท้ายนะครับสำหรับใครที่สนใจโครงการศุภาลัยซิตี้รีสอร์ทจรัญ91 นี้นะฮะถ้าเกิดถามว่าคอนโดนี้เหมาะกับใคร ก็เหมาะกับผมนี่แหละฮะก็ ถ้าเกิดลูกค้าเห็นใจผมนะฮะหลังจากที่ถ่ายทำกันมา10 กว่าคลิปแล้วก็อยากจะฝากไว้นิดนึงนะฮะว่าโปรโมชั่นอะไรพิเศษก็
โอ้ไม่ขอห้องฟรีไปเลยพี่
โอ้กลัวลูกค้าจะไม่ให้ทำต่อฮะ จริงๆแล้วเหมาะกับ first jobber ฮะหรือว่าคนที่ทำงานแถวนี้ใครที่ชอบฝั่งธนใครที่ชอบจรัญเนี่ยนะฮะก็สามารถจะมาจับจองได้โครงการนี้ ส่วนตัวแล้วผมเชื่อว่ามีหลายคนที่ชอบ low rise นะแล้วก็มันเป็น low rise ที่มีการแยกอาคารแล้วก็มีพื้นที่ตรงกลางที่ผมว่าโดยรวมน่าสนใจที่สำคัญคือ feel รีสอร์ทด้วยมันก็เป็นอีกบรรยากาศหนึ่งที่ผมว่าคือมันแตกต่างจากการที่เราอยู่คอนโดสูงๆตึกสูงๆนะฮะทุกๆเช้าคุณตื่นมาลงมาได้เจอบรรยากาศพื้นที่สีเขียวเยอะๆเนี่ยเป็นอะไรที่ผมว่าหลายๆคนน่าจะชอบนะฮะก็ถ้าใครสนใจก็สามารถเข้ามาดูที่ Sales Gallery ได้นะครับโอเคครับนี่ก็คือทั้งหมดของ MIND THE GAP EP นี้นะครับผมขอทิ้งทุกคนไปทิ้งตัวก่อนนะครับโชคดีฮะ